สาวจุกอกคุณตาขับรถแท็กซี่ชีวิตรันทดควักให้เลย สองพัน ทำเอาร้องไห้ เจ้าของเพจบ้านพอใจศูนย์รวมความบันเทิงเล่าประสบการณ์เจอคุณตาขับรถแท็กซี่ชีวิตรันทดพอได้พูดคุยกันทำเอาอดสงสารไม่ได้อายุมากแล้วแต่ยังต้องมาขับแท็กซี่ตัดสินใจมอบเงินสดทั้งหมดที่มีให้คุณตาแท็กซี่ให้รีบกลับบ้านไปพักผ่อนทำเอาคุณตาถึงกับร้องไห้โดยเจ้าของเพจบ้านพอใจศูนย์รวมความบันเทิงเล่านาทีเจอคุณตาขับรถแท็กซี่ก่อนได้นั่งคุยกันจนรู้ว่าตาต้องมาขับรถแท็กซี่เลี้ยงลูกสาวที่พิการทางสมองอดสงสารไม่ได้ควักเงินให้หมดกระเป๋าค่ามิเตอร์เก้าสิบห้าบาทแต่ให้คุณตาไป สองพัน บาททำเอาคุณตาแท็กซี่ร้องไห้ขอบคุณโคตรจุกในอกน้ำตาจะไหลนั่งแท็กซี่เจอคนขับเป็นตาแก่ๆอายุแปดสิบเก้ามีลูกสาวคนเดียวพิการทางสมองเพราะอุบัติเหตุทางรถแกต้องเป็นคนดูแลเองขับแท็กซี่ตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนส่งรถเสร็จเหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทแกบอกดีใจแกเช่าห้องเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่กับลูกสาวสองคนช่วงเวลามาขับรถแกฝากข้างห้องเช่าไปซื้อข้าวมาให้ลูกสาวแกฝากข้างห้องดูแลคุยไปสักพักแกหันมาบอกว่าแกไม่มีอะไรให้แกให้พรขอให้เรามีความเจริญเจริญถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเราก็บอกถ้าถูกจะเจอตาได้ที่ไหนแกบอกไม่เป็นไรแค่นึกถึงกันก็พอแกไม่เบียดเบียนใครน้ำตาไหลเลยจ้ารถจอดมิเตอร์เก้าสิบห้าบาทรวมเงินสดในกระเป๋าที่มีได้ สองพัน ยื่นให้ตาแล้วบอกหนูสวัสดีปีใหม่นะคะตากลับบ้านพักผ่อนเลยนะคะตาร้องไห้ยกมือไหว้ขอบคุณที่นี่น้ำตาแตกเลยจ้าอธิบายความตื้นตันใจไม่ถูกชาวเน็ตเข้ามาขอบคุณและอวยพรให้เจ้าของเพจพบเจอแต่สิ่งดีๆร้อยเท่าพันเท่าและอวยพรให้คุณตามีชีวิตที่ดีสุขสบายขึ้นและหลายคนยังร่วมแชร์ประสบการณ์ที่ได้เจอคุณตาแท็กซี่คนนี้บอกว่าคุณตาคุยสนุกมากพร้อมชวนกันช่วยเหลือหากใครได้เจอคุณตาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ